สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ หลังจากฝนหยุด ก็เดินมาดูครับว่าเต่าตัวใหญ่ไปไหนแล้วครับ เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยครับ นี่ครับสวนน้อยในเมืองใหญ่ครับ วันนี้กรุงเทพนะครับ นี่ครับฝนตกชุ่มฉ่ำนะครับ ดูน้ำนะครับ น้ำรอการระบายครับ ดูที่ว่าจะมีงูมีเงี้ยวงูเงี้ยวเขี้ยวขอขึ้นมาหรือเปล่าวะ เราก็สงสารแมวน้อยครับ วันนี้วันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกเจ็ดครับ ใครโชคดีถูกหวยก็ดีใจด้วยนะครับ คนที่ไม่ถูกก็รองวดหน้าต่อไปครับ สิบหกตุลาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ อย่าท้อแท้ อย่าสิ้นหวังครับ จงมีแรงบันดาลใจต่อไปครับ แต่วันนี้ก็ขอแสดงความเสียใจกับน้องๆนักเรียน ที่ไปทัศนศึกษาแล้วก็เกิดอุบัติเหตุ รถบัสไฟไหม้นะครับ ก็เกิดการสูญเสียหลายชีวิตนะครับ ขอแสดงความเสียใจกับญาติพี่น้องทุกคนนะครับ น่าสงสารนะครับ อุบัติเหตุมันก็ไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกนะครับ ก็ขอให้ทุกคนจงมีแรงบันดาลใจและมีความหวังต่อไปครับ อย่าท้ออย่าแท้นะครับ เกิดการสูญเสียไปแล้วก็ขอให้ทุกคนจงมีหวังและกำลังใจต่อสู้ต่อไปนะครับ เข้าใจถึงการสูญเสียนะครับ ไหนเต่าไปไหนแล้ว เต่าตัวใหญ่ไปไหนแล้ว ลงบ่อแล้วมั้ง นี่ครับ นี่คางคก นี่ครับเต่าตัวใหญ่ก็อยู่ในบ่อครับลงมาแล้วครับ นี่จะตัวใหญ่ ตัวใหญ่ก็ลงมาในบ่อแล้วครับ นี่นี่ครับ มีน้ำรอการระบายนะครับ ไปดูเจ้าตัวเล็กสิ นี่ครับ ชุ่มฉ่ำไปเลยครับ น้ำท่วมรอการระบายไปดูแมวน้อยสิแมวน้อยไอเหมียวเอ้ยเป็นไงบ้างนี่ นี่ แบ็คลูกเป็นยังไงบ้างลูกฮะ ท่วมหน้าน้ำท่วมหรือเปล่าเนี่ย นี่ครับเหมียวน้อยอยู่ตรงนี้ครับ นี่นี่นี่เอาพาลูกมันขึ้นไปข้างบนเร็ว แต่ฝนหยุดแล้วล่ะเดี๋ยวก็แห้งครับ ฝนหยุดแล้วเดี๋ยวก็แห้งครับ ไม่ต้องคาบลูกหนีไปไหนนะเนี่ยฝนน้ำทั้งนั้นเลยเนี่ย ฮะ ฝนหยุดแล้วเดี๋ยวไม่เกินชั่วโมงก็แห้งครับ นี่ครับน้ำรอการระบายครับไม่เกินชั่วโมงครับ นี่แมวไปไหนไม่ได้เลยแบบนี้อยู่ตรงนั้นแหละไม่ต้องออกไม่ต้องคาบลูกหนีนะ ครับ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีครับ ค่ำคืนนี้ก็ชุ่มฉ่ำเลยครับฝนตก ยังไงก็ยัง ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งนะครับ กับญาติพี่น้อง น้องๆนักเรียนครับที่ได้รับ ได้รับอุบัติเหตุนะครับครั้งยิ่งใหญ่เลยครับ เกิดการสูญเสียหลายชีวิตเลยครับ แสดงความเสียใจด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนนั้นก็ อย่าท้อแท้อย่าสิ้นหวังนะ ชีวิตยังต้องดำเนินต่อไปครับ ครับคืนนี้ก็ขอจบคลิปไว้ตรงนี้นะครับ ดูนะครับ ท้องฟ้าก็ครึ้มๆอยู่นะครับ แต่ฝนก็หยุดแล้วครับ คลิปอาจจะมืดนิดนึงเพราะว่ามันเป็นกลางคืนครับ นี่ครับขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีครับสวัสดีครับ